ตัวต้านทานคืออะไร ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว นั่นก็คือนะครับ มันจะยังคงเป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่ แต่มีการต่อต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ส่วนค่ามากค่าน้อยนะครับ
ก็อยู่
ที่เราจะเลือกใช้งานเลยครับ ซึ่งตัวต้านทานนะครับ เป็นที่นิยมใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือ resistor นะครับ คนไทยนิยมเรียกว่าตัว R สัญลักษณ์ของวงจรของตัว R นั่นก็คือ แบบแรกนะครับ ชื่อยุโรปครับ จะเป็นตัวลักษณะแบบนี้ครับ และอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบอเมริกันครับ แต่ที่เราที่คุ้นหูคุ้นตาบ่อยๆนั่นก็คือ สัญลักษณ์แบบอเมริกันนี่แหละครับ ส่วนหน่วยวัดความต้านทานของมันก็คือโอห์มนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ก็จะเป็นตัวขีดโอเมก้าอย่างนี้แบบนี้ครับ ก่อนที่จะลงลึกนะครับ ถึงตัวต้านทาน เรามาเข้าใจแนวคิดเรื่องไฟฟ้ากันก่อนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ สายทองแดงนะ สายทองแดงนะฮะ เป็นตัวนำไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีส่วนประกอบของอิเล็กตรอนอิสระอยู่หนาแน่นนะครับ แล้วมันพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลาครับ ขอเพียงมีความต่างศักย์
หรือแรงดัน
หรือแรงไฟฟ้ามาต่อระหว่างกลางสายทั้งสองด้าน กระแสไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายนะครับ เริ่มไหลจากขั้วลบผ่านสายทองแดงนะครับ ไปขั้วบวกอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แม้สายทองแดงจะพาอิเล็กตรอน แต่บางทีนะครับ อุปกรณ์โหลด ก็ไม่ต้องการกระแสมากนักนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวต้านทานนี่แหละครับ มา drop กระแสจากแหล่งจ่าย ให้มาเหลือเท่าที่โหลดรองพอนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะถูกตัวต้านทานต้านเอาไว้นะครับ โลหะทุกชนิดนะครับ กระแสไฟฟ้าได้ดีนะครับ แต่วัสดุบางชนิด อิเล็กตรอนก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านไปได้เช่นกันครับ ที่เราเห็นก็จะเป็นพวกแก้วนะครับ พลาสติก เซรามิก วัสดุพวกนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นพวกนำกระแสนะครับ เนื่องจากมันไม่ได้มีพวกอิเล็กตรอนอิสระเพียงพอที่จะนำไฟฟ้าได้นั่นเองนะครับ เราจะนำ วัสดุพวกนี้นะครับ มาเป็นชนวนหุ้มสายไฟนะครับ แต่บางทีนะครับ โลหะแต่วัสดุที่สร้างแตกต่างกันนะครับ เช่นนะฮะ ตัวหนึ่งออกมาจากทองแดง อีกตัวหนึ่งทำมาจากเหล็กนะครับ การทนไฟฟ้านั้นก็ต่างกันครับ เนื่องจากเหล็กนะครับ นำไฟฟ้าได้ แต่มีการจัดวางอะตอมไม่ค่อยดีเท่าทองแดงครับ มันก็เลยเหมือนสร้างอุปสรรคนะครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ลำบากกว่าหน่อยๆนะครับ สิ่งที่มันต้านทานกระแสของเหล็กตัวนี้นะครับ มันจะมีค่าของมันด้วยนะครับ มันจะเรียกค่าเหล่านี้ว่าค่าสัมประสิทธิ์ ถ้าค่าวัตถุมีค่าสัมประสิทธิ์น้อยนะครับ ค่าความต้านทานจะต่ำ ส่วนถ้าค่าสัมประสิทธิ์มากนะครับ ค่าความต้านทานก็จะมากตามไปด้วย ทั้งความยาวความกว้างของวัตถุนะครับ ก็ล้วนแล้วส่งผลความเร็วของอิเล็กตรอนในการเคลื่อนที่ด้วยครับ การออกแบบมีอยู่ 3 วิธีหลักๆ วิธีแรกนั่นก็คือ การใช้ลวดนิกเกิลพันในหลอดเซรามิก ด้วยวิธีนี้นะครับ สามารถปรับค่าความต้านทานได้ทั้งหมด ถ้าอยากได้ค่าความต้านทานมากก็เพิ่มจำนวนรอบเข้าไปนะครับ วิธีนี้ข้อดีของมันก็คือสามารถคงขนาดความกระทัดรัดของตัวต้านทานเอาไว้ได้นะครับ แม้ในกรณีที่มีค่าความต้านทานมากก็ตามครับ วิธีที่ 2 ก็คือการเลือกใช้วัสดุผสม ในการกำหนดปรับเปลี่ยนค่าสัมประสิทธิ์ความต้านทานครับ ค่าความต้านทานเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาผสมเป็นหลักครับ และวิธีที่ 3 ก็คือการใช้กระบอกเซรามิก หุ้มด้วยฟิล์มคาร์บอน แล้วก็พันเป็นเกลียวนะครับ อยากได้ค่ามากก็พันเป็นเกลียวมาก เหมือนกับวิธีแรกนั่นแหละครับ แต่จากลวดนิกเกิล เป็นฟิล์มคาร์บอนแข็งครับ ค่าความต้านทานปัจจุบันมีอยู่หลากหลายค่านะครับ มีตั้งแต่ขนาด 0 โอห์ม 10 โอห์ม 100 โอห์ม 1,000 โอห์ม 10,000 โอห์ม หรือไปจนถึง 1M เลยนะครับ นอกจากหลากหลายค่าแล้วยังมีหลากหลายขนาด ชนิดของตัวต้านทานต่างๆ มีดังนี้นะครับ 1. แบบค่าคงที่มีต่อไปนี้นะ ตัวต้านทานแบบคาร์บอนผสมนะครับ อันนี้ก็น่าจะพบกันเห็นได้บ่อยปกติอยู่แล้ว 2 นะครับ ตัวต้านทานแบบฟิล์มคาร์บอน นี่ตัวนี้เรียนบ่อย ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วครับ ประมาณนี้นะครับที่เห็นกันบ่อยนะครับต่อไปเป็นตัวต้านทานแบบฟิล์มโลหะ Metal Film Resistor มีค่าผิดพลาดแค่ 1% นะครับ นี่คือตัวอย่าง หน้าตาก็จะคล้ายๆแบบที่แล้วเลย มีแค่ความต่างนิดหน่อยนะครับ ตัวต้านทานแบบไวท์วาลนี่น่าจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นการระบายความร้อน มันระบายความร้อนได้ดีมากกว่าแบบอื่นมากๆเลยครับ ตัวอย่างนะครับ หน้าตาแบบประมาณแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นตัวต้านทานแบบแผ่นฟิล์มหนา Thick Film Resistor นะครับ ส่วนมากจะต่อกับพวก TO ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ แล้วก็เป็น part แบบ SMD นะครับ ตัวอย่างก็ประมาณแบบนี้เลยนะครับ มันจะตัวเล็กกว่าตัวอื่นมากๆเลยครับ แต่มันก็ใช้ประโยชน์ได้ดีต่างๆกันไปครับ ตัวต้านทานแบบแผ่นฟิล์มบาง Thin Film Resistor นะครับ ต่อไปจะเป็นสูตรหาค่าความต้านทานนะครับ นี่เราจะเป็นต่อแบบอนุกรม สูตรจะง่ายๆเลยนะครับ RT เท่ากับ R1 บวก R2 หรือบวกต่อๆกันไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราต้องการลดค่าความต้านทานลงนะครับ เราจะต่ออีกแบบหนึ่งต่อแบบขนานนะครับ สูตรก็จะต่างกันไปตามรูปภาพเลยนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆมี R 1000 โอห์ม 2 ตัวนะครับ ถ้ามาต่อแบบขนาน ก็จะเหลือแค่ 500 โอห์มนั่นเองนะครับ แต่ถ้า R 2 ตัวไม่เท่ากันก็จะใช้สูตรนี้นะครับ ถ้ามันซับซ้อนขึ้นวิธีการคำนวณก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาการเสียของตัวต้านทาน 1 R ขาด คืออาการของตัวต้านทานนั้นๆ วัดค่าความต้านทานไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะสามารถเช็คด้วยมัลติมิเตอร์วัดไปที่ค่าโอห์ม แล้วก็วัดไปที่ขาทั้งสองข้างของตัวต้านทานได้เลยนะครับ 2 คือ R ยืดค่านั่นเองนะครับ R ยืดค่าก็คือค่าความต้านทานคลาดเคลื่อนจาก ปกติแค่ 1K โอห์มจะยืดไปถึง 20-30% นั่นเองนะครับ บางทีก็ยืดไปเกินไปมาก นั่นคือค่าความต้านทานยืดนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ